ประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่น้ำท่วมขังระมัดระวังป่วยด้วยโรคอุจจาระร่วงช่วงปลายฝนต้นหนาว นายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าสถานการณ์โรคอุจจาระร่วงในปีนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบผู้ป่วย สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย ไม่มีผู้เสียชีวิต โดยกลุ่มอายุที่พบผู้ป่วยมากที่สุดคือเด็กแรกเกิดถึง สี่ ปี รองลงมาอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป โรคอุจจาระร่วงเป็นโรคติดต่อที่เกิดจากการกิน หรือดื่มน้ำที่มีเชื้อปนเปื้อนเข้าไปในร่างกาย อันตรายที่สำคัญของโรคนี้ก็คือการเกิดภาวะขาดน้ำและเกลือแร่ ที่อาจจะทำให้ช็อกหมดสติ และภาวะขาดสารอาหารในช่วงหลัง ส่งผลให้ผู้ป่วยโดยเฉพาะในผู้ป่วยเด็กเล็กและผู้ป่วยสูงอายุเกิดโรคแทรกซ้อนเป็นอันตรายแก่ชีวิตได้ ดังนั้นช่วงนี้บางพื้นที่ยังคงมีฝนตก น้ำท่วมขังประกอบกับเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว อากาศเริ่มหนาวเย็นลง ขอให้ประชาชนระวังการป่วยด้วยโรคอุจจาระร่วง วิธีป้องกันโรคอุจจาระร่วงด้วยตนเอง สามารถทำได้ง่าย โดยล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้งก่อนปรุงหรือกินอาหาร และภายหลังขับถ่ายอุจจาระ อาหารที่จะกินต้องเน้นหลักสุกร้อนสะอาด หลีกเลี่ยงอาหารที่มีแมลงวันตอม ดื่มน้ำสะอาด เช่น น้ำต้มสุกหรือน้ำดื่มบรรจุขวด และไม่กินอาหารสุกๆดิบๆ หากจำเป็นที่จะต้องรับประทานอาหารค้างมื้อ ควรอุ่นให้ร้อนจัดก่อนทุกครั้ง ภาชนะและอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหารควรล้างทำความสะอาด เก็บให้พ้นจากสัตว์นำโรค เช่น หนู แมลงสาบ แมลงวัน และระวังเป็นพิเศษในการใช้น้ำเพื่อเตรียมอาหารให้เด็กทารก หากอาการอุจจาระร่วงไม่ดีขึ้น มีอาการถ่ายเป็นน้ำมากขึ้น อาเจียนบ่อย กินอาหารไม่ได้ กระหายน้ำมากกว่าปกติ มีไข้สูง ถ่ายอุจจาระเป็นมูกหรือปนเลือด ควรรีบไปพบแพทย์ หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค ที่หมายเลข หนึ่งสี่สองสอง